ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น วันนี้เราก็ร่วมกันศึกษาต่อนะคะ ในเรื่องนิพพานสูตร มาในวรรคของปาตะลิคามิยวรรคค่ะ จากพระสุตตันตปิฎกในคัมภีร์ขุตตกนิกายอุทานนะคะ ในพระนิพพานสูตรที่สี่นั้น เหตุที่พระองค์ทรงอุทาน เนื่องจากว่าภิกษุเหล่านั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า อันดับแรกพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์มีอาการเป็นอเนกแห่งอมตะนิพพานธาตุ เป็นอันทรงประกาศอานุภาพอันไม่ทั่วไปแก่ผู้อื่นไว้แล้ว แต่ไม่ตรัสอุบายเครื่องบรรลุอมตะมหานิพพานธาตุนั้น พวกเราปฏิบัติอย่างไร จึงจะบรรลุอมตะนิพพานธาตุนี้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบโดยอาการทั้งปวง ซึ่งเหนือความนั้น กล่าวคือภาวะที่ภิกษุเหล่านั้นมีความวุ่นวายใจตามที่กล่าวแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานดังนี้ว่า ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัย ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัย เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ก็ย่อมมีปัสสัทธิ เมื่อมีปัสสัทธิก็ย่อมไม่มีความยินดี เมื่อไม่มีความยินดี ก็ย่อมไม่มีการมาการไป เมื่อไม่มีการมาการไป ก็ไม่มีการจุติและอุบัติ เมื่อไม่มีการจุติและอุบัติ ก็ไม่มีโลกนี้ โลกหน้า และระหว่างโลกทั้งสอง นี้แหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์ พระบรมศาสดาทรงเปล่งอุทานนี้ อันแสดงถึงพระนิพพานบรรลุได้ ด้วยการละตัณหาอย่างเด็ดขาด ด้วยอริยมรรค สำหรับบุคคลผู้เจริญวิปัสสนา อันดำเนินไปตามวิถีจิต ผู้มีกายและจิตสงบระงับ ผู้ไม่อิงอาศัยในอารมณ์ไหนๆ ด้วยอำนาจแห่งตัณหา ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงแสดงเอาไว้ ในทุติยานิพพานสูตรคือพระสูตรที่สองว่าด้วยเรื่องพระนิพพานไว้ดังนี้ค่ะจากในอรรถกถาพระองค์ทรงแสดงว่านิพพานบรรลุได้ยากการที่สัตว์ทั้งหลายจะทำพระนิพพานอันหาปัจจัยมิได้ให้เกิดขึ้นมิใช่ทำได้โดยง่ายเพราะสัตว์เหล่านั้นถูกกิเลสมีราคะเป็นต้นซึ่งทำปัญญาให้ย่อหย่อนคลองมาเป็นเวลานานแล้วค่ะเราทั้งหลายก็รู้ชัดใช่ไหมคะว่าการที่เรามีตัณหาความอยากได้ใคร่ดีในขันธ์ห้าซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะกระทำให้เป็นไปดังหวังได้เพราะขันธ์ห้านั้นเกิดด้วยเหตุปัจจัยของมันนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมซึ่งอาศัยปัจจัยทั้งที่มีแล้วในอดีตที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เลยรวมทั้งปัจจัยที่มีในปัจจุบันด้วยและปัจจัยแม้แห่งรูปธรรมก็ตามยังอาศัยปัจจัยถึงสี่ประการคือกรรมจิตอุตุและอาหารส่วนนามธรรมนั้นต้องอาศัยทั้งโยนิโสมนสิการและปรโตโฆสะส่วนอกุศลนั้นที่เราเสพคุ้นมาโดยตลอดก็อาศัยปรโตโฆสะจากอสัตบุรุษจึงทำให้มีอโยนิโสมนสิการไม่สามารถออกจากตัณหาและทิฏฐิได้จึงเนิ่นช้าด้วยตัณหามานะและทิฏฐิมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะพระองค์จึงตรัสว่านิพพานนั้นเห็นได้ไม่ง่ายเลยคืออันใครๆไม่พึงเห็นได้โดยง่ายถึงแม้ว่าจะสั่งสมบุญญสมภารและญาณสมภารมาตลอดกาลนานก็ยังบรรลุได้โดยยากทีเดียวสมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าพระนิพพานเราบรรลุได้ยากค่ะเพราะอะไรเพราะพระนิพพานนั้นบุคคลจะต้องแทงตลอดในสัจจะสี่ด้วยปัญญาอันประกอบด้วยอริยมรรคตามเป็นจริงอย่างนี้ซึ่งว่าย่อมไม่มีตัณหาที่ทำให้น้อมไปไหลไปในภพทั้งปวงเมื่อตัณหานั้นไม่มีกิเลสวัฏทั้งหมดก็ไม่มีกรรมวัฏวิปากวัฏต่อจากกิเลสวัฏนั้นก็ไม่มี ซึ่งขณะที่เราร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมกันอยู่นี้นั้นเราต้องน้อมทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะคะว่ากำลังหมุนไปในโลกียมรรคทั้งแปดประการด้วยเหตุแห่งสัมมาทิฏฐินำหน้า ย่อมเป็นปัจจัยให้สัมมาสังกัปปะน้อมระลึกตรึกตรองเป็นไปในพระธรรมคำสอนที่กำลังร่วมกันศึกษากันอยู่นั่นเองขณะนี้วิรติสามก็ย่อมประชุมอยู่โดยเกิดจากการที่ไม่เคลื่อนไหวกายวาจาและอาชีพที่ทุจริตเพราะขณะนี้มุ่งมั่นในการที่จะเจริญเข้าสู่มรรคค่ะสัมมาวายามะก็ย่อมหมุนไปอยู่ในการที่ระงับอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นและปรุงแต่งให้กุศลสืบต่อเพิ่มพูนกระตุ้นให้สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสัมมาสติก็ย่อมมีกำลังเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิย่อมมีสัมมาสติอยู่แล้วส่วนสัมมาสมาธินั้นก็ย่อมมีกำลังเพิ่มพูนโดยมีปัจจัยทั้งเจ็ดประการของมรรคมีองค์เจ็ดนั้นเองค่ะเมื่อเราเข้าใจทิศทางของการเจริญมรรคดีนั้นล่ะค่ะเราจึงมีโอกาสที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้ในชาตินี้แต่หากเราไม่เข้าใจทิศทางหรือวิธีการปฏิบัติแล้วเราก็ไม่มีโอกาสค่ะเพราะเราอาจจะมุ่งไปในศีลในสมาธิคนละเวลาคนละขณะแต่จริงๆแล้วขณะนี้ก็เป็นการประชุมของธรรมะเหล่านั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความเข้าใจชัดเจนซึ่งเราได้ศึกษาจากสารถสมุทใจมา เมื่อเราน้อมเข้าใจตามความเป็นจริงเหล่านี้ละค่ะจึงมีโอกาสนะคะที่เราจะประสบความสุขอันเที่ยงแท้คือมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ในมรรคจิตค่ะในบรรดาคำเหล่านั้นความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยความว่าบุคคลผู้ถูกตัณหาและทิฏฐิในสังขารมีรูปเป็นต้นเข้าไปอาศัยย่อมหวั่นไหวคือย่อมดิ้นรนด้วยตัณหาและทิฏฐิว่านั่นเป็นของเรานั่นเป็นอัตตาของเราค่ะสิ่งเหล่านี้เราคุ้นชินโดยอัธยาศัยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ขณะนี้เราร่วมกันที่จะออกจากความคิดเห็นผิดที่ว่านั้นเป็นของเราด้วยตัณหานั้นเป็นอัตตาตัวตนของเราด้วยทิฏฐิกันอยู่ด้วยการศึกษาทั้งในรูปธรรมและนามธรรมโดยการแยกแยะให้ชัดเจนในรูปแต่ละหมวดแต่ละหมู่ที่แม้จะเป็นมหาภูตก็สามารถแยกออกมาเป็นกลุ่มมหาภูตที่เป็นไปในธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุลมซึ่งมีลักษณะที่วิจิตรแตกต่างกันออกไปด้วยอำนาจของปัจจัยค่ะ เมื่อเราค่อยๆแยกและมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นในรูปธรรมชัดเจนพร้อมด้วยเหตุปัจจัยแล้ว จึงสามารถยกเข้าสู่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นั้นก็คือออกจากความยึดมั่นด้วยตัณหาด้วยมานะและด้วยทิฏฐินั่นเอง แต่หากไม่สามารถพิจารณารูปธรรมให้เข้าใจอย่างละเอียดมากที่สุดแล้ว ก็ย่อมไม่สามารถที่จะยกเข้าสู่สามัญลักษณะคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสังขารธรรมเหล่านี้ เมื่อไม่สามารถยกเข้าสู่ไตรลักษณ์ได้ จึงเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ ที่จะออกจากความเห็นผิด เมื่อยังเห็นผิดอยู่ด้วยความเป็นเราเป็นของเราแม้ในรูป ย่อมไม่สามารถเห็นถูกได้ แม้ในนามธรรม เพราะเป็นสิ่งที่ละเอียดลุ่มลึกไปกว่านั้น ซึ่งอาศัยการที่เราเข้าใจในรูปธรรมอย่างละเอียดแล้วเท่านั้น จึงจะศึกษาต่อไปในเรื่องของนามธรรมได้อย่างเข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจในเรื่องของรูปธรรมอย่างละเอียด จึงไม่สามารถที่จะเป็นผู้มีศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ และวิมุตติญาณทัศนขันธ์ได้เลย ซึ่งเราร่วมกันศึกษาจากตอนเช้าๆกันอยู่ในรายการตื่นเถิดใช่ไหมคะ และเราได้ฟังข้อมูลเหล่านี้จากมหาโคปาลสูตรไป ย้ำแล้วย้ำอีก เพื่อให้รู้ชัดตามความเป็นจริง ในลำดับของการศึกษาที่จะเข้าสู่มรรค ให้ได้ในชาตินี้ โดยเริ่มจากรูปธรรม และหากบางท่านมีความเข้าใจในนามธรรมแล้ว ก็สลับไปสลับมาวิเคราะห์วิจัยในรูปนามขันธ์ห้าเหล่านั้นค่ะ ซึ่งพระองค์ก็ได้ตรัสในที่นี้อีกนั่นเองเห็นไหมคะว่า เมื่อบุคคลผู้ยังละตัณหาและทิฏฐิไม่ได้ เมื่อสุขเวทนาเป็นต้นเกิดขึ้น ไม่อาจจะครอบงำสุขเวทนาเป็นต้นเหล่านั้นได้ ย่อมมีจิตสันดานดิ้นรนหวั่นไหวกวัดแกว่งออกจากความเป็นไปด้วยกุศล ด้วยอำนาจการยึดถือด้วยตัณหาและทิฏฐิ โดยในนี้จึงกล่าวได้ว่าเวทนาเป็นของเรา เราเสวย เห็นไหมคะว่ายังวนเวียนอยู่ในฝ่ายวัตตะ ซึ่งวิวัตตะก็มีอยู่ แต่เพราะความไม่เข้าใจในวัตตะนั้นล่ะค่ะ ซึ่งได้กล่าวไว้ ในคราวก่อนๆแล้วว่าแท้ที่จริงทั้งสองอย่างนั้นเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามกัน เมื่อเราสามารถที่จะค่อยๆอย่างละคลายจากด้านสังขารธรรมซึ่งเป็นไปในวัฏฏะเหล่านี้ อันเป็นความเห็นผิดและมีตัณหาครอบงำอยู่นั้น ค่อยขจัดไปด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ และไปจนถึงสัมมาสมาธินั้น จึงจะค่อยๆผ่านเข้าไปสู่ฝ่ายวิวัตตะได้ค่ะ กุศลธรรมที่เราร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมอยู่นี้ เป็นกุศลธรรมที่ประณีตมากนะคะ ต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิและมีความเข้าใจว่าขณะนี้เรากำลังประชุมโลกียมรรคกันอยู่ ไม่ใช่กำลังเจริญสมาธิอย่างหนึ่ง กำลังเจริญศีลอย่างหนึ่ง กำลังเจริญปัญญาอย่างหนึ่ง ซึ่งความเข้าใจไม่ถูกต้องอย่างนี้ จะทำให้เรานั้นเสียหายค่ะ ไม่สามารถรู้ชัดว่าเรากำลังปรุงแต่งมรรคอยู่ นี้ล่ะค่ะว่าสมาธิฐินั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ในการศึกษารูปธรรมและนามธรรมนั้น เพื่อแยกแยะออกจากกันให้ชัดเจน ดังที่เคยยกตัวอย่างบ่อยๆว่า ขนมชั้นห้าชั้น มีสีต่างกัน มีเนื้อหยาบละเอียดแตกต่างกันออกไป ด้วยการที่หยอดลงไปคนละครั้งคนละคราว แต่เนื่องจากว่าเนื้อของขนมชั้นเหล่านี้ ตลอดสังสารวัฏไม่เคยนำมาแยกแยะ จึงกลมกลืนเป็นสิ่งเดียวกัน ยากนักที่จะถ่ายถอนความเห็นผิด จึงยึดมั่นเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา จึงทำให้ไม่สามารถเจริญกุศลได้ ดังที่พระองค์ตรัสไว้เมื่อกี้ว่าเมื่อมีเวทนาที่เป็นสุขเวทนาครอบงำเท่านั้น ก็ทำให้จิตนั้นดิ้นรนกวัดแกว่งออกจากกุศลทั้งปวงค่ะ ด้วยอำนาจการเข้าไปยึดด้วยตัณหาและทิฏฐิค่ะ ข้อความต่อไปว่า ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัย ความว่าก็บุคคลใดดำเนินไปตามวิสุทธิปฏิปทาข่มตัณหาและทิฏฐิได้ ด้วยสมถะและวิปัสสนา พิจารณาเห็นสังขารโดยอนิจจลักษณะเป็นต้นอยู่ บุคคลนั้นคือผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัย ย่อมไม่มีจิตดิ้นรนกวัดแกว่ง แปรผันตามที่กล่าวแล้วนั้น เพราะข่มเหตุไว้ได้ด้วยดีแล้ว ชัดเจนใช่ไหมคะ เหตุที่ทำให้เรานั้นออกจากวัฏฏะยังไม่ได้สักทีก็คือตัณหาและทิฏฐิ ซึ่งมีอวิชชาเป็นหัวหน้า ด้วยเหตุแห่งความไม่บริบูรณ์ของสมถะและวิปัสสนา อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจ และมัวมุ่งมั่นไปคนละทิศคนละทาง ว่าขณะนี้ต้องเจริญสมถะ ขณะนี้ต้องเจริญวิปัสสนา ซึ่งจริงๆแล้วจะต้องมีความเข้าใจชัดเจนว่า ขณะที่แค่ศึกษาธรรมะกันอยู่นี้ ก็เป็นไปพร้อมด้วยมรรคมีองค์แปด ดังที่กล่าวแล้วในสารถสมุจจัย เมื่อเข้าใจถูก เราก็จะประพฤติปฏิบัติในมรรคพร้อมๆกันไป จากโลกิยมรรคจึงสามารถที่จะก้าวไปสู่โลกุตตรมรรคได้ค่ะ จิตทั้งหลายนั้นฝึกได้ใช่ไหมคะ แต่ธรรมะที่เป็นทุกขอริยสัจนั้นแปรปรวนไปด้วยเหตุปัจจัย แม้เราจะปรุงแต่งในส่วนของประโยคะสมบัติอย่างไรก็ตาม แต่เหตุปัจจัยหลายหลายประการ โดยเฉพาะกรรมทั้งหลายนั้น เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถล่วงรู้ จึงไม่สามารถที่จะป้องกันได้ แม้จะเจริญกุศล ดังนั้น เมื่อเราต้องประสบสิ่งใดก็ตาม ในโลกเราต้องมองเข้าไปข้างในค่ะ อย่ามองออกไปว่าเป็นปัจจัยจากภายนอก นั่นแหละค่ะ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ เราก็สามารถเจริญกุศลได้ จะไม่ป้ายความผิดไปภายนอก หรือไปบุคคลอื่น พร้อมกันนั้นก็จะไม่คิดเบียดเบียน หรือทุจริตออกไป เนื่องด้วยกาย เนื่องด้วยวาจา ใช่ไหมคะ ก็จะมีกุศลที่ถึงพร้อมเพิ่มขึ้นค่ะ ในลำดับต่อมา เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ความว่าเมื่อจิตไม่มีความหวั่นไหวตามที่กล่าวแล้ว เขาก็ทำจิตนั้นให้เกิดความขวนขวายในวิปัสสนา อันดำเนินไปตามวิถีจิต โดยกระบวนการที่ไม่ให้การยึดมั่นด้วยตัณหาและทิฏฐิดำเนินไปได้ ซึ่งการที่จะห้ามไม่ให้ตัณหาและทิฏฐิดำเนินไปนั้น เป็นการฝึกที่เราต้องอาศัยบทเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือขันธ์ห้านั่นละค่ะ ที่เราจะต้องเปิดอ่านแล้วอ่านเล่าภายในตัวเราเอง อันประกอบด้วยมหาภูตทั้งสี่ที่แปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยด้วยตัณหาที่ติดข้องในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นต้น จึงทำให้มีอวัยวะที่วิจิตรเป็นปสาทรูปห้าและเป็นอุปาทายรูปอื่นๆประกอบรวมกันเป็นรูปขันธ์ที่มีมหาภูตรูปเป็นฐานรากที่สำคัญและมีอุปาทายรูปยี่สิบสี่ที่เหลือประมวลมา ทำให้มีสัตว์เกิดขึ้นในโลกทั้งปวง โดยได้โอกาสแตกต่างกันออกไปตามอำนาจบุญและอำนาจบาปที่ตามมาให้ผลค่ะโดยความเป็นมนุษย์เทวดาพรหมหรือความเป็นอบายทั้งสี่ แบบเรียนที่มีอยู่ในตัวเราเองนี้ล่ะค่ะเป็นแบบเรียนที่สำคัญที่สุดแล้วขันธ์ห้าเป็นทุกขอริยสัจเป็นแบบเรียนที่เราจะต้องทำปริญญาสามให้เกิดขึ้นให้ได้หากไม่ใส่ใจไม่รอบรู้ไม่ว่าจะในเรื่องของทุกขอริยสัจที่ต้องเข้าไปกำหนดรู้โดยการศึกษาในรูปธรรมและนามธรรมซึ่งต้องเข้าใจชัดเจนในรูปธรรมให้ได้ก่อนพร้อมทั้งเหตุปัจจัยนั้นละค่ะจึงจะสามารถผ่านไปสู่การศึกษาในนามธรรมที่ประกอบด้วยเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นหมายถึงว่าเราเริ่มสามารถที่จะแยกชั้นของขนมชั้นที่กลืนเป็นเนื้อเดียวกันออกมาได้บ้างแล้วความเห็นผิดที่เคยมีอย่างมั่นคงว่า รูปนั้นเป็นตนเห็นตนมีรูปเห็นรูปในตนเห็นตนในรูปค่อยคลายออก ตัณหาก็ลดลงไปด้วยเมื่อเป็นอย่างนี้ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยย่อมไม่มีจิตดิ้นรนกวัดแกว่งใช่ไหมคะจึงเป็นเหตุแห่งการข่มเหตุไว้ได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอให้การศึกษานี้จงเป็นปัจจัยเพื่อการกำจัดภพทั้งปวงโดยสิ้นเชิงให้ได้ในชาตินี้ค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแต่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนา ในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ